กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2566 ของเจ้าลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีกุมครับ คุณมีดาวพระราหูครับเป็นดาววาสนา ตลอดเดือนนี้ดาวพระราหูยังครองตำแหน่งเทวีโชคครับ ตำแหน่งอยู่ที่เรือนสัตชาครับตำแหน่งดีอยู่แล้วครับวาสนายังคงดียังคงโดดเด่น ยังคงเกี่ยวข้องกับการสังคมครับ มีโอกาสได้เดินทางในระยะไกลหรือว่าได้รู้จักคนมากขึ้นนะครับ ได้มีการสร้างเครือข่าย connection คุณมีกับอู้กำจ่าที่ดีครับ มีเครดิตนะครับช่วงนี้อู้อย่างก็มีคนนิยมอู้อย่างก็มีคนพร้อมช่วยเหลือนะครับ ดาวพระศุกร์ครับดาวเจริญพันธุนะครับช่วงวันที่1ถึง27กันยายนนะครับก็ยังอยู่ที่เรือนอรินะแต่เป็นราชโชค ถ้ามองเรื่องการใช้ชีวิตในครอบครัวในบ้านก็มีโอกาสได้อู้คุยกันมากขึ้นนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น อู้คุยกันเรื่องเก่าๆที่บ่เข้าใจก่อนหน้านี้ครับมีจะ ดีขึ้นเคลียร์ใจกันมากขึ้นครับ รวมถึงคุณยังได้รับ ความสุขสมหวังครับเรื่องของมรดกทรัพย์สินด้วยนะครับ วันที่9กันยายนเป็นต้นไปครับดาวพระเกตุจะย้ายราศีนะครับมาอยู่ที่เรือนพุทธะนะเป็นต้นไปเนี่ยจะส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีกุม จะมีดวงโดดเด่นของโชคลาภวาสนาครับแต่ถ้ามองของการใช้ชีวิตในบ้านก็มักได้รับความช่วยเหลือ จากลูกหลานอย่างดีครับ ท่านใดที่ปรารถนาอยากจะมีบุตรมีลูกก็มีเกณฑ์สูงครับที่จะได้สุขสมหวังเรื่องนั้นครับแล้วยังเป็นบุตรที่ดีด้วยนะครับ ดูตีดาวพระจันทร์นำกำครับเจริญอริช่วงเวลาที่ต้องดูช่วงวันที่18ถึง19ครับช่วงนี้ ต้องอู้คุยกันให้ดีครับกับบุพการีนะครับผู้รักผู้ใหญ่ หรือว่ามีเกณฑ์ตีเปิ่นจะบายสบาย เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เอาใจใส่ดูแลกันครับ วันที่27ถึง28ครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์กุมลัคนาคุณครับก็ต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเก่าครับตรวจเช็คร่างกายให้ดีถ้ามีอย่างเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆก็พบแพทย์พบหมอครับจะได้รักษาแล้วหายได้เร็วนะครับ และมองหรือว่าช่วงนี้คุณมีดวง ที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนหมู่นักแล้วอาจจะบ่อู้บ่เข้าใจกันนะครับก็พยายามอู้คุยกันให้ดี กึดให้ดีก่อนอู้ครับก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ ต่อมาวันตี้ 28 กันยายนเป๋นต้นไปครับ ดาวพระศุกร์นะครับ จะย้ายราศียกเข้ามาอยู่ตี้เรือนปัตตนิ เป๋นอุดมเกณฑ์ครับ ช่วงนี้จาวลัคนาราศีกุมภ์เนี่ย จะมีความสัมพันธ์ตี้ดีนะครับ กับคนตังบ้านนะ อู้คุยกั๋นได้เช่นเดียวกั๋นนะครับ และถ้ามองเรื่องของงานก็ได้นะครับ มักได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเป๋นอย่างดีครับ รวมถึงหัวหน้าเจ้านายตี้เป๋นเพศตรงข้ามคุณตวยนะครับ วาสนาภาพรวมก็ยังคงดีต่อเนื่องครับ ดวงก๋านงาน จาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ คุณมีดาวพระอังคารเป๋นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับ เรื่องของก๋านงานอาชีพและก๋านหน้าตี้ครับ เดือนนี้ก็ยังครองตำแหน่งเข้มแข็งครับ เปิ้นฮ้องว่าดวงมหาจักร ดวงเข้มแข็งครับ แบบรวดเร็วและขั้นตอนเลยนะครับ ดวงหื้อกำลังสูงนะ อยู่ตี้เรือนมรณะครับ มองเป๋นความหมายตางตี้ดีนะครับ ช่วงนี้ก๋านงานอาจจะมีอุปสรรคทดสอบอยู่พ่องนะครับ มีงานยากๆ เข้ามาเนี่ย เข้ามาหยิบจับ แต่คุณเยียะได้นะครับ เยียะผ่าน เยียะสำเร็จ และผลงานโดดเด่นเป๋นตี้ประจักษ์ในตี้ทำงานครับ ใผทำงานบริษัทองค์กรมีเกณฑ์ตี้จะได้พิสูจน์ตั๋วเก่าครับ ความโดดเด่นเป๋นของคุณนะครับ ความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะ เปิ้นฮ้องว่าก๋านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบพิเศษด้วยนะครับ สำหรับคุณถือว่ามีสูงครับ ท่านใดทำมาค้าขายช่วงนี้ก็ยังค้าขายดีมีกำไรนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของก๋านค้าขายออนไลน์ ค้าขายตางไก๋นะครับ ช่วงนี้มีเกณฑ์สูงครับตี้จะขายดีตวยนะครับ หยิบจับสตางค์ก้อนกับช่วงนี้แหละครับ ทั้งนี้ดาวพระอังคารนะครับ เป๋นดาวเจ้าเรือนสหัชชะตวยนะครับ เป๋นเรื่องของก๋านสังคม ก๋านอู้คุย ก๋านสื่อสารนะครับ เข้มแข็งครับ แต่อยู่ตี้เรือนมรณะก็หมายถึงว่า ถ้าเป๋นก๋านเยียะก๋านเยียะงานก็พยายามสื่อสารกั๋นหื้อดีครับ ดูแลกั๋นหื้อดี จ้วยกั๋นตรวจสอบครับ เอกสาร หนังสือ สัญญาต่างๆ ถ้าเร็วไปบ่ตรวจสอบอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เรื่องของก๋านเงินตั๋วเลขก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าทำงานกลุ่มของฝ่ายบัญชีสินเจื้อนะครับ ดูหื้อดีครับ ดาวพระพฤหัสบดีครับ เจ้าเรือนลาภะนะครับ เรื่องของโชคลาภ ลาภผลนะครับ จากก๋านทำงานหรือว่าผลประโยชน์ตี้มันนักขึ้นกว่าก๋านเยียะก๋านเยียะงานปกติ ช่วงนี้ยังเป๋นราชาโชคครับ สำหรับคุณก็ถือว่ามีนะครับ มีจากก๋านเยียะก๋านเยียะงานกับเปื้อนร่วมงาน หรือว่ามีเครือข่ายคอนเนคชันตี้ดี ส่งเสริมเรื่องของรายได้พิเศษให้กับคุณครับ ใผทำมาค้าขายช่วงนี้มีเกณฑ์ตี้จะได้รับก๋านซื้อ คำสั่งซื้อนะครับ จากลูกค้ารายใหม่ครับ ลองจัดโปรโมชั่นดูนะครับ เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ครับ ดาวพระพุธช่วงนี้ก็ยังเป๋นราชาโชคมหาจักรนะครับ ถือว่าดีครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่จะหยิบจับเยียะหยังก็รีบเริ่มได้เลยนะครับ ช่วงนี้ดาวเรื่องของงานใหม่คุณเข้มแข็งครับ เปิดตั๋วสินค้าตั๋วใหม่ บริการตั๋วใหม่ ธุรกิจตั๋วใหม่ ช่วงนี้เยียะได้เลยนะครับ มีโอกาสเยียะแล้วมันง่ายนะ ความก้าวหน้าความสำเร็จถือว่ามีสูงครับ ต่อมาวันที่28กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์จะย้ายราศีนะครับมาอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับ สำหรับคุณมักได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต่างเพศกับคุณนะครับช่วงนี้ถ้าเป็นการเสนอ การค้าขายนะเสนอกับลูกค้าต่างเพศก็มีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือคุณดีซื้อของคุณหนักขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ดาวพระพุธจะย้ายราศีวันที่28กันยายนครับมาครองตำแหน่งเป็นเกษตรและก็มหาอุดนะครับ สำหรับเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสสูงครับที่จะมีงานให้ช่องทางอาชีพให้เลือกด้วยนะครับท่านใดว่างงานอยู่ก็รอฟังข่าวดีได้เลยนะครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีกุมครับคุณมีดาวพระฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ตลอดเดือนนี้ก็ยังครองตำแหน่งราชาโชคครับถือว่าดีครับ สถิตอยู่ที่เรือนสาชะเรือนการสังคม เพียงแต่ช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินจะจรถอยหลังนะครับก็ไม่ได้แปลว่าการเงินมันจะบ่มีนะครับการเงินมีครับเพียงแต่แนวโน้มในการทำมาค้าขายมันมีต้นทุนหรือว่ารายจ่ายมันหนักขึ้นแค่นั้นแหละครับรายได้ยังคงดีนั่นแหละครับกะวางแผนให้ดีครับ ภาพรวมของสภาพคล่องธุรกิจรายได้ดูบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับดูให้ดีครับ จะได้หู้เรื่องของส่วนรั่วไหลและก็เรื่องของกระแสเงินสดสภาพคล่องครับ ดาวพระศุกร์ยังเป็นอยู่ที่เรือนอริอยู่ดีครับก็ต้องวางแผนเช่นเดียวกันครับอาจจะมีรายจ่ายที่มันหนักขึ้นรายจ่ายเกี่ยวกับการปรับปรุงธุรกิจการค้าขายของคุณครับวัสดุอุปกรณ์มีเกณฑ์ต้องซ่อมต้องแซม ท่านใดทำงานบริษัทองค์กรงานประจำนะครับอาจจะมีรายจ่ายหนักขึ้นเกี่ยวกับการสังคมรายจ่ายเกี่ยวกับตีทำงานนะครับ การแก้ไขปัญหาในชีวิตการ ดำเนินสะดวกคำกำก็ต้องวางแผนนะครับเรื่องของอาหารการกิน ตีเสียสุขภาพก็ต้องลดไปนะครับ ต่อมาวันที่28กันยายนครับดาวพระศุกร์มาอยู่ที่เรือนปัตตานีครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ว่าจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับแฟนหรือว่าคนฮักนะหรือว่า กับตัวเก่าครับ ก็ต้องวางแผนให้ดีเช่นเดียวกันนะครับรายได้ยังคงดีต่อเนื่องรายจ่ายมันแฝงตัวมาแค่นั้นแหละครับ ก็จะได้วางแผนช่วงปลายเดือนครับจะได้มีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บเป็นทรัพย์สินได้ครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภด้านการเงินนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมครับดาวพฤหัสบดีนะครับเจ้าเรือนลาภะก็ยัง เป็นราชโชคครับถือว่า ดวงด้านการเงินหรือว่าโชคลาภการเงินของคุณโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ เนี่ยยิบจับอะไรอย่างก็ถือว่ามีโชคมีลาภได้ใครที่เป็นนักเทรดช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีครับยิบจับอะไรอย่างก็ลองพอนะครับจังว่าโอกาสดีกับเปลี่ยนมูลค่าทรัพย์สินคุณได้มีโอกาสได้ ยิบจับสตางค์ก้อนกับช่วงนี้ต้วยนะครับ ท่านใดตีติดดอยอยู่กับมีเกณฑ์นะครับที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะครับ โดยในเดือน กันยายนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางสายญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้8 บาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความฮัก จาวลัคนาราศีกุมครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์นะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีครับเรื่องของคู่ครองแล้วก็คนฮักครับ ในเดือนนี้ครับมีการย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยครับ ช่วงต้นคือช่วงวันที่1ถึง17 กันยายนครับช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะอยู่เป็นเกษตราธิบดีครับสำหรับไผที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้ว ช่วงนี้ความฮักภาพรวมก็ยังคงดีครับส่งเสริมกันกู้เรื่องเลยนะครับเรื่องของความฮักความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเก็บหอมรอมริบด้วยกันนะครับ เป็นความฮักที่อบอุ่นนะครับเอาใจใส่กันดีครับ ต่อมาวันที่18 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศีนะครับมาอยู่ที่เรือนมรณะครับ แล้วมาว่าตรงข้ามกับช่วงต้นเดือนเลยนะครับความฮักช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางห่างไกลกันพ่องนะครับบางท่านก็มีเรื่องของอาชีพการงานนะครับคือต้องไกลกันเวลาอาจจะบ่ตรงกันอาจจะน้อยไปพ่อง ก็ถือว่าเอาใจใส่กันให้นะครับและระมัดระวังคำอู้คำจากันตัวนะอู้คุยกันให้ดีครับใส่ใจกันให้นะครับประคับประคองผ่านไปให้ได้ครับ หรือว่าบางท่านก็มีเกณฑ์ตีแฟนอาจจะบ่สบายได้นะครับ ดูแลเอาใจใส่กันให้นักประคับประคองกันไปนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดครับดูตีดาวพระศุกร์และก็ดาวฮักใหม่ครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าดีครับเป็นราชโชคนะครับเพียงแต่อยู่ที่เรือนอริก็แปลว่าต้องรู้ใจกันยาวๆครับถ้ามีคนเข้ามาอู้คุยกันช่วงนี้นะครับ ต้องดูใจกันยาวๆนะครับ วันที่1ถึง27เนี่ยครับ ถือว่าต้องปรับความคิดความเห็นกันพ่องแต่ต่อมาวันที่28 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวจะย้ายมาอยู่ที่เรือนปัตตานีถือว่าคนที่ยังโสดถ้ามาเข้ามาอู้คุยช่วงวันที่28เป็นต้นไปถือว่าดีกว่าช่วงต้นเดือนครับอู้คุยแล้วเข้าใจกันได้ดีกว่านะครับ มีเกณฑ์ที่จะความคิดความเห็นไปด้วยกันได้หรือว่ามีการใช้ชีวิตคล้ายๆกันนะครับอู้คุยกันได้ครับ โดยในเดือนกันยายนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีกุม ต้องการเสริมดวงแต่ด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงใต้6 บาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงโจกลาภ เจ้าลัคนาราศีกุมครับคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญพุทธะครับเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ในวันที่1ถึง27 กันยายน ดาวพระพุธยกเข้ามาสถิตอยู่ตีเรือนปัตตนินะครับตำแหน่งเป็นราชาโชคนะถือว่าโดดเด่นนะครับช่วงนี้เลขน้ำโจกหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับแฟนเกี่ยวกับคนฮักของคุณครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของแฟนคุณนะครับ หรือว่าท่านใดที่โสดก็ดูเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณหรือเลขหนึ่งครับ ส่วนดาวตี้หื้อคุณตางด้านโจควาสนานะครับ ในวันตี้ 1 กันยายนครับ ดาวเด่น ดาวพฤหัสบดีหรือเลข 5 ดาวรอง ดาวพระราหูหรือเลข 8 ครับ ต่อมาวันตี้ 16 กันยายนครับ ดาวเด่น ดาวมฤตยูหรือเลข 0 ดาวรอง ดาวพระศุกร์หรือเลข 6 ครับ โดยในเดือนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องการเสริมดวงตางด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับ ทำบุญเป๋นจ๋ำนวนเงินตี้ลงใต้ 6 บาท เลขก๋ำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ